ว้าว ว้าวว้าว ปะโท
โธ่ไม่ต้องหุ้มใหม่ครับซื้อใหม่ไปเลย
ใส่เบาะใหม่เลย
ใหม่เลย
โอ้โห เอาไปไหนล่ะ ฮะ ไม่ได้ใส่รถเกี่ยวบ่
ไหนเดี๋ยวก็เดินมาใส่ตรงนี้
โอ้ จัดใหม่เลยครับ นี่ชายใหญ่นี่ สุดจัดอีหลีเลย จัดเบาะใหม่เลยไหม จากบาทเนาะนี่ โอ้เท่าไหร่เท่าไหร่อันเนี้ย
ที่มาพร้อมโซ่พร้อมใบพร้อมโรลเลอร์มัน160,000กว่าเนี่ย
ฮะ 160,000กว่าอ๋อเอามาจากที่เดียวกันเลย
ที่เดียวกันเลย
เอ๊ะสะอาดเลยทีนี้ สวยงามเลยครับ โอ้ เอ้ยฉีดหลายเด้อ เดี๋ยวประเก็นมันจะถลอก โอ้โห สุดจัดเลยครับ อู้ ปัดรถใหม่เลยไหม สุดจัดสุดจัด รถคันนี้เนี่ยยังเป็นรถที่แบบ ยังเป็นรถที่ติดตลาดอยู่นะครับรุ่นนี้ ชายใหญ่บอกว่ามีคนขอซื้ออยู่ที่1.3 ล้านแล้ว แต่ว่าชายใหญ่ไม่ขายครับ ยังเป็นรถติดตลาดอยู่ครับศิษย์เจริญการช่าง 2012 รถนี้เป็นรถติดตลาดอยู่เนาะ
ฮะ
เป็นรถตลาดอยู่เนาะ
รถอะไรนะ
รถตลาดอยู่เนาะรถนี้เนาะ
ถูกกำลังนะตัว
นี่นะ ตอนซื้อมาเท่าไหร่นะ
1.2 ล้าน
1.2 ล้าน เกี่ยวมากี่ปีเขาว่ามีคนขอซื้อนี่
3 ปีปีที่แล้วเขาก็ขอซื้อ1.2 ล้านเลย
ปีที่แล้วนะ โอ้ เข้าทุนเลยนะ
เกือบเลย
อ๋อ
ไม่ขายแล้ว
เครื่องนี้ยังเป๊ะเลยป่ะ
เครื่องก็ใช้ไม่ได้
ตั้งแต่ซื้อมายังไม่ได้ทำเลย
ใช่เลย
พวกรถเกี่ยวเวลาเราเปลี่ยนนี่คือเปลี่ยนออกเลยเนาะไม่ต้องทำเนาะ ทำไหม
เครื่อง
ส่วนมากใช่
ทำเลย
ฮะ
ทำได้ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรป่ะ
ก็เหมือนรถยนต์เนี่ย เครื่องรถยนต์
อ๋อ ทำไมส่วนมากเห็นเนี่ยเขายกลงเลย
เรามีตังค์เนี่ยผมตังค์น้อยผมก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆตามรอบ
โอ้
เราไปทำตามเขาไม่ไหวหรอก
<laughs> ทำตามเขาไม่ไหววะ
เราเท่าแก่ใหม่เลย
คันนี้ คิดจะทำเป็นอุ้มแทงข้างไหม
ไม่ทำหรอก
บ่ อย่างนี้มันดีกว่าบ่ คิดว่า
แบบนี้ ผมชอบว่ามันสวยดี
บ่
เวลาข้าวมันลงเนี่ย
เนาะ
ไหลจ้า
ใช่มันไหลลงดีเนาะ
แบบนี้เอาแบบนี้สวยแต่มันจะกางอุ้มยากนิดนึง
อ๋อ
มันกางท่อยาก
มันกางท่อยากหน่อย เวลากางท่อต้องพับสายพานด้วยใช่ไหม ต้องตั้งตลอดเลยบ่
นะ
สายพานตัวนั้นอ่ะเวลาเรากางอ่ะ
ใช่
อ๋อ อนาคตต่อไปเขาน่าจะทำเป็น แทงทีเดียวเลยนะ
แบบนี้
แบบไม่ต้องต่อเป็น3ท่อนอ่ะ1 2นั่นอ่ะ ออกนี้ปุ๊บแทงเข้าได้เลยอ่ะ อนาคตคิดว่าน่าจะมีไหม
มัน ถ้ามันยาวไปมีโอกาสติดไหม
นี่
มันจะขับหนักใช่ไหมล่ะ ขับหนักมีโอกาสที่มันจะติด เยอะ
เรียบร้อยครับ เอาเข้าไปใส่ตรงนู้นบ่ เดี๋ยวมาชมครับ จะติดเครื่องแล้ว เจ้าของนามารอแล้วเลย
ปิดบัส ติดโชว์ซะหน่อย
รีบโชว์จะหน่อยนะ ฟิวฟิวฟิวเลย ตัวเดิน200ครับคันนี้ ใหญ่สุดๆขับโดยช่างบอมมาลายน ช่างเกะไปยูสุรินแล้ว นี่ไปยูสุรินแล้วช่างเกะ สินเจริญนะ สินเจริญยนต์ ช่วงล่างถ้าได้ยาวอีกสักข้อหนึ่งผมว่ากำลังสวยเลย ได้ยาวไปข้างหน้าอีกเนาะ อ๋อ กำมนาซิ่งหรือยังวะคันเนี้ย โอ้ใหญ่บึกบึนดีมากเลย โอ้ อ๋อเสียง โอ้ โอ้ โอ้มันดูใหญ่บึกบึนดีมากเลยอ่ะ โอ้ ไบเทคมันใหญ่มากเลยครับไบเทค80คันนี้ โอ้ ว้า ดับเครื่องนี่นิ่งเลย เนาะ
ดับเครื่องนี่เงียบเลยใช่ไหม
เงียบมากเลยไหม
ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยรถนี่นิ่มมากเลย
โอ้ สุดจัดเลย
ดับเครื่องไม่ได้ยินเสียงเครื่องเลยนะนี่
นั่นแล้ว
เงียบจริง เออ
ไบเทค80บ่
ครับผม
เพราะมันดูใหญ่กว่านั้นเนาะ
อันนั้น75
มันกว้างกว่าเยอะเลย ชายใหญ่ต้องจัดกรรมนาซิ่งนั่นนี่
เอาซิ่งแล้วซิ่งแล้วซิ่งแล้ว
ทำหรือยัง ฮะ ซิ่งแล้วบ่
ข้างในดีเซลแรงคันเร่ง
ตีนั่นหน่อยเด้อโอ้ช่างในบ่
ครับผม
ตีไอ้นั่นน่ะตีกลวยปู้ปู้ ปู้
เกิดไหม
เปียกน้ำเมื่อกี้ โอ้
ถ่ายรูปด่วน
สุดจัดไปเลยครับ
ฮะ ตั้งแต่ขับแล้ว นี่ผมทำ มีตัวจามเลยนะนี่
อ๋อใส่เองเลยป่ะ
ใส่เองเลย ลมตัด
มีตัวจามด้วย
เลยนะนี่
เอ้าทำไมน้ำมันให้มันขุ่นอย่างเงี้ย
ฟองมันเป็นฟอง
มันยังไม่นี่ป่ะ
ครับผม
ปกติมันต้องใส่เลยเนาะ
ครับ เป็นฟองอยู่ ละจำละ
โอ้ แจ่มแล้วแจ่มแล้ว แจ่มแจ๋ว ใส่เบาะครับ โอ้เบาะเขาใช้จนคุ้มไหมเบาะเขาไหม เบาะกี่ปี
ไม่ต้องไปหุ้มครับ
ไม่ต้องไปหุ้มเลย เดี๋ยวพาไปดูเบาะเก่าหน่อย
เพราะว่าชายใหญ่กระจอกครับเปลี่ยนไป
เดี๋ยวพาไปดูเบาะเก่า ใช้จนคุ้มเลยไหม
น้องปอนเอาต่อไหม
ฮะ
น้องปอนเอาต่อไหมนี่
บอ เป็นเบาะรถตู้แล้วน่ะ โอ้โหดูเบาะว่ะ ชายใหญ่เกี่ยวมา3 ปีครับคุ้มมากเลย แหม เดี๋ยวผมลองนั่งดูหน่อยดิ ตำแหน่งนั่งมันดูสูงมากเลย
ใส่เกียร์ว่างนะ ขึ้นไปได้
โอ้ มันกว้างดีเนาะ กว้างมากเลยไหม
อยากกว้างกว่านี้นะ มาที่บ้านเลย
โอ้ นี่ ตัวนี้ยิงปากเกลียว นี่ใช้ระบบลมครับ เห็นไหม นี่ โอ้
วางโครงการไว้ประมาณ 1,500 ไร่นะครับ
นี่อะไรเขานี่ โอ้ เป็นแต่มวลคักเลยว่ะ สูงมากเลยอ่ะ สบายมากเลยเนี่ย โอ้ สายใหม่ทำไมมันฝืดแท้ ฝืด บ่ อ๋อ ต้องติดเครื่องมันวะ ถึงจะเบา เดี๋ยวจะใส่เปลี่ยนเบาะแล้วก็ใส่เพลาตัวนี้ก่อน เพลาคันชักกัน เพลาชักกรรไกรครับ ใบมีดครับ เดี๋ยวจะได้ไปเกี่ยวแล้ว เดี๋ยวเราชมกันเลยครับ อ่ะ ชมกันในคลิปต่อไปแล้วกัน สวัสดีครับ
คือหักแล้วเหลือ 400